สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศดีๆ นะคะ นี่ไล่ยังให้เรียบร้อยพี่น้อง สะอาดสะอาดเลย เดี๋ยวจะไปเลี้ยงเอาน้องไก่มาเลี้ยงใหม่ค่ะนะคะ ก็ทำสวนดอกไม้กำลังโผล่นะคะพี่น้อง ฝนตกอันนี้เตาก็ย่างบาร์บีคิวนะคะ เดี๋ยววันไหนนั่นก็สิย่างบาร์บีคิวกินค่ะพี่น้อง มีมาชีนนำบาร์บีคิวไฟแก๊สนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันนะคะ เดี๋ยวป้ากินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังกับข้าวอยู่พี่น้อง พักผ่อนนิดหนึ่ง เพราะเดี๋ยววันนี้เขามีการแข่งสปอร์ตหน้าบ้านนะคะพี่น้อง ไปไสบ่ได้นะคะ ก็เห็นไหมก็จังหวะพอดีเลยพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสวัสดีนะคะพี่น้อง ได้นาฬิกาใหม่นะคะ งามบ่ค่ะ งามบ่ค่ะนะคะ ของขวัญกับตัวเองนะคะ โดนเขาหลอก โดนเขาหลอก โดนเขาปั้มนะคะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดอิหยังก็ให้เป็นมิจฉาชีพเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังเตือนภัยเด้อค่ะ ในการที่โอนเงินต่างประเทศนะคะ จะเป็นเว็บไซต์อะไรออนไลน์ก็ตาม เริ่มแรกกันนะ โอ้ยนะคะ กะอันโอนทีละ 100 200 นะ โอ้ย ผ่านผ่านกะโอน 300 500 แล้วไปเลยค่ะพี่น้อง บล็อกเลยนะคะ โชคดี <coughs> โชคดีที่ลอง <coughs> โอนหน่อยๆ นะคะ ตอนแรกก็สิโอนเป็นพันคือกัน เลยสังเกตว่า อุ้ย มันบ่ค่อยเท่าไหร่ มันก็สิบอกเฮานะ เอาทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง เพราะเราทำประวัติเรียบร้อยแล้วครั้งแรกใช่ไหม มันมีประวัติเราทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ มันมีประวัติ มาเสร็จแล้วมารอบสองนี่ อุ้ย มันมีการบอกว่า อุ้ย อันนี้ต้องตรวจสอบจังซั่นจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง ก็สิมาเอานำหมายเลขการ์ดทั้งเมืองไทย ทั้งเมืองนอก ทั้งที่อยู่ ทั้งปักหมุด ทั้งอะไรสารพัด คือเกี่ยวกับเฮาเลย อย่าไปหลงกลนะคะพี่น้องนะคะ นี่แหละการที่สิส่งเงินโอนไปต่างประเทศมันลำบากอีหลีพี่น้องนะคะ ป้าถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนก็เตือนภัยเด้อค่ะเด้อ บางคนบอกว่าใช้มาโดนแล้วก็เป็น แต่ตอนนี้มีปัญหาคนเป็นหลายค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าสงครามโลกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาเป็นล้านๆ ล้านๆ บ่ เขาหลอกไปแต่ละคนแต่ละคนได้ปั๊บ คนหนึ่งได้เนี่ยปั๊บ มันก็ได้บ่ล่ะ กำไร กำไรบ่ ผ่านผ่านผ่าน พอเขาได้กำไรมีแต่ได้ส่วนใดนะ เขาก็หลอกไปเรื่อยๆ นะคะ ถ้าบ่มีผู้ใดออกมาแฉนะคะ ป้าก็ถึงจอมเอาไว้ว่าการโอนเงินออนไลน์เนี่ยนะคะ ให้สำคัญเลยนะคะพี่น้อง มันก็สิมีหน้าม้าพวกนั้นแหละค่ะ ไปคอมเมนต์ อุ้ย ดีๆ อย่างนั้นดีๆ อย่างนี้นะคะพี่น้อง อันนี้คือโดนกันด้วยปลาแล้วกูก็ซวยอีหลีพี่น้องนะคะ กูไว้ใจ โอ้ย ผู้นั้นผู้นี้แนะนำมาให้ พอเสร็จแล้วนะคะ ยูไนเต็ดนูดูดาก ไอ้เหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้นะ อยู่หัวควยนะคะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะพี่น้อง หลายๆ เลยการโอนเงินออนไลน์ข้ามประเทศ ให้คุณระวังเอาไว้ ใหม่ๆ มันสิล่อเป้าเฮานะคะ ล่อซื้อเฮา เออ นะ โอนผ่านๆ นะ ต่อไปถ้าคุณโอนหลายๆ แล้วปั๊บนะ คุณจะติดต่อไม่ได้ ผ่านการตรวจสอบนะ รอการตรวจสอบ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นจังซี่เลย คนเป็นเยอะแล้วค่ะที่โดนนะ ก็มีคอมเมนต์คนที่จริงจังจริงๆ นะ บ่แม่นหน้าม้านี่ค่ะ เขาก็สิไปเม้นเลยนะคะ อุ้ย เนี่ยนะ ติดต่อได้บ่ได้ เงินสูญหายค่ะพี่น้อง บ่สามารถเรียกได้เลยนะคะ ป้าก็เลยไปโรงเรียนมา โอ้ เมื่อวานได้มาพี่น้อง เสียบ่กี่หมื่น แต่ก็ได้มา สองเท่าค่ะพี่น้อง เนี่ยกูเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะ คนเรามันทำอะไรกูไม่ได้นะ มิจฉาชีพนะคะ กูว่าบุญสวรรค์มีนะคะพี่น้อง สูนหลาย เมื่อวานเสียไป 20,000 แม่นบ่ 20,000 กูก็ไปเอาได้มา 50,000 กว่า เห็นบ่ ว้าย พี่น้องเอ้ย นี่ก็เลยถอยนาฬิกาเลยงามๆ เรือนใหม่ๆ เลยนะคะพี่น้องเบ้ย เนาะๆ นะคะพี่น้องนะคะ ก็ซื้อเสื้อผ้าให้หลาน ก็เงินก็ฝากเอาไว้กินขนมเล่นซี้ล่ะค่ะ เงินก็ฝากให้ลูกแล้วนะคะ มันจะไม่มีเงินติดตัวแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รู้จักประหยัดนะคะ เพราะว่ารู้ว่าอัตตัวเราเองว่าเป็นยังไง ชอบเสี่ยงโชคนะคะ พี่น้องเห็นบ่ล่ะค่ะ อ่ะ ว่ากันไปเด้อ นี่เป็นการที่เตือนภัยนะคะ การที่ส่งเงินน่ะนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ บอกว่า บางเว็บไซต์ดีเด้ ก็ใส่ไปค่ะ แต่ว่าคุณก็ระวังเด้อนะคะ สักวันหนึ่งน่ะนะคะ เป็นบางออนไลน์นะ บางคนก็ยังว่าล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ มันมีหลายๆ อย่างนะคะ ให้เฮ็ดให้เฮานี่เชื่อถือบ่ได้นะคะ พี่น้อง นี่แหละทำไมมันมีการคอนโทรล มันมีการที่จะโอนเงินกลับบ้านประเทศนั้นประเทศนี้เท่าใด จำคงจำกัดนะคะ พี่น้อง มันเป็นการที่ว่าเฮาโอนเท่าใดก็ได้ดอก เฮามีเงินนะคะ พี่น้อง ก็บ่เกินหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่นะคะ นะคะ มันบ่มีดอกไผสิโอนนะ หมื่นสองหมื่นยูโรนะคะ มันสิเอาเงินมาไทยต่อเดือนนะคะ พี่น้อง เป็นไปบ่ได้ดอกนะคะ นี่ก็ถึงบอกว่ามันเป็นการที่แก้ตัวนะคะ พี่น้อง มันเป็นมิจฉาชีพนะคะ พี่น้อง ป้าก็เฮ็ดเตือนภัยไว้เด้อค่ะเด้อนะคะ ให้เป็นบทเรียนเอาไว้ ก็ติดต่อไม่สามารถติดต่อได้นะ ก็ห้ามโอน ห้ามโอน เป็นการที่เซฟตัวเองพุ้นน่ะ มันเป็นการที่เฮ็ดว่า โอ้ย มิจฉาชีพขนาดอาภาพร ธรสวรรค์น่ะโดนไป 3 ล้านแม่นบ่พี่น้อง แต่ละคนเนี่ยดาราบ่ว่าผู้ใดก็โดนหลายคนค่ะพี่น้องนะคะ ว่าสิโดนน้อยโดนหลายนะคะ จะโดนรูปแบบไหนนะคะ คนต่างประเทศสิโดนหลายก็คือการที่โอนเงินข้ามต่างประเทศเนี่ยค่ะ แลกเงินตรานี่ล่ะ เห็นว่าเงินมันค่ามันสูง มันหลาย ป้าก็เลยโอนค่ะพี่น้องนะคะ เดือนที่แล้วโอนเด้อค่ะ 100 ผ่านค่ะ เดือนที่สอง นะ รอบที่สองผ่านค่ะ 100 พอรอบสองมา 200 300 หายปั๊บเลยบัดนี้ โอ้ ดีแต่กูบ่ตัดสินใจโอน 1,000 ตั้งใจเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ กูเอาแม่นเท่านี้ก็น่าสะดอก มันยังใหม่อยู่แหม นั่นค่ะพี่น้อง 4 มื้อนี่แหละค่ะพี่น้อง ยังบ่มีวี่แววเลย เห็นบ่คะ ข่าวเงียบหายไปสองสาม ซื่อแต่ว่าฟาดเคราะห์พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเด้อ ว่าสินั่นบ่ สิถามหมู่คนที่ส่งไปนั่นนะฮะ เขาไปเมืองไทย เขาไปถามดูแบงก์ว่าเป็นจั่งใดนะ สิโดนบ่ เขาว่าเขาก็โดนคือกันค่ะพี่น้อง คนที่แนะนำมา นั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ ว่ากันไปเด้อ เตือนภัย เดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว เดี๋ยวสิมาไลฟ์สดดอกพี่น้องนะคะ ลุงใบเพชรเนี่ยงานสายพอดี ได้ยินเสียงกลองตึงๆๆ อยู่บ่ วันนี้ป้าก็เลยออกมานั่งชิลๆ ข้างนอกนะคะพี่น้อง สบายๆ เนี่ย มุมชิวๆ ของป้า ต้นไม้กำลังออกใบนะฮะ นะ ป้าก็ซื้อเปลผูกนอนใต้เตียงนะฮะ นอนนี่สบายๆ เลยนะ ภูมิแพ้ครับพี่น้อง ป้ามาดูข่าวอันนี้แหม เขาว่าข่าวอัน เขาบอกว่าคนเป็นภูมิแพ้ว่าเป็นหยัง เป็น หรือเป็นแพ้อากาศ หรือเป็นไซนัส เป็นหยังเนี่ย เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าหมอเพิ่นไปส่องมาน่ะนะ ข่าวอมรินทร์บอกออกมื้อเช้านี่ หรือข่าวหยังนะคะพี่น้อง มาปั๊บเขาไปส่องเข้าไปนะ เป็นหนอน เป็นกองในจมูกเลยมา อู้ ตกใจอีหลีพี่น้อง เว้าลุงใหม่ฟัง ลุงใหม่มันบ่เชื่อเด้ค่ะพี่น้อง ลุงใหม่ก็มาด่าป้าอีกเด้ ป้าก็บอกว่ามึงก็ลองเบิ่งว่าซั่นเนาะ มันเป็นจั่งใดนะ อู้ อยู่นี่เขากินยาครับ ว่านั่นมา นั่นเมืองไทย มันบ่แม่นอยู่นี่ว่าซั่น โอ้ย กูจักสิเว้าจั่งใดพี่น้องเอ้ย นะคะ กินยาแต่มันก็บ่หายจักเทื่อแหมคะ มันก็หาย กินยามันก็สตาร์ฟไป สตาร์ฟไปแหม ภูมิแพ้ก็แพ้อากาศนะคะ ดอกไม้มันโรยนะคะพี่น้อง อู้ย ต้นเปียป้าดกขนาดเลยนะคะ ต้นเปีย แล้วก็ต้นกีกค่ะพี่น้องนะคะ ต้นใหญ่ๆ เห็นบ่ นะคะ น้องไก่น่ะโดนหมาป่าเอาไปกินนะคะ หมาป่าเอาไปกินครับพี่น้องนะคะ เนี่ย โอ้ อันนี้ต้นแอปเปิลนะ นี่ปีที่ 3 แล้วครับพี่น้อง เพิ่งจะออกลูกนะคะ ปีนี้จะได้กินแน่นอนนะคะ นี่เห็นบ่ ป้าก็เลยไปซื้อน้ำยามาฉีดนะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ต้นเปียปีนี้ดกแน่ ปีที่แล้วออกสองลูกค่ะพี่น้อง ปีนี้ออกเยอะ ป้าก็บำรุงมันนะคะ ออกมาเยอะนิดนึง อันนี้คือปีที่ 4 นะคะพี่น้อง ปีที่ 4 พอดีนะคะ ตอนลำต้นหน่อยนะคะเนาะ เห็นปะเนี่ย อ่ะ ดูจะได้กินบ่ค่ะพี่น้องนะคะ ดู เราก็เลยรู้สึกว่าปีนี้ขึ้นมาเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าปีต่อไปมันอาจจะมาเยอะกว่านิดนึงนะคะ เห็นบ่ พอขึ้นมาปั๊บมันร่วงค่ะพี่น้องนะ จักมันสิเป็นผลบ่เด้อนะพี่น้องนะ เพราะอากาศทั้งลมนะคะ อันนี้ป้าก็ให้เบิ่งเด้อค่ะ เห็นไหม กลีกนะคะพี่น้อง ดกขนาดพี่น้องเอ้ย บ่เคยได้กินจักเทื่อ เบิ่งเด้อค่ะ เต็มต้นเลยพี่น้อง มาแต่ไหน ให้เป็นอาหารนก <laughs> อาหารนกพี่น้องนะคะ เขาก็มากินนะคะ นี่แหละค่ะ น้องไก่โดนหมาป่ามาเอาไปกินพี่น้องเอ้ย ยังว่าอยู่ เสียใจอีหลี โอ้ย ลูกสาวกู รู้จักความพี่น้องเอ้ย ยังว่าอยู่ เสียความรู้สึกอีหลี อันนี้ก็จะอยากถามมันบ่ต้นองุ่นนะคะ องุ่นขึ้นแล้วค่ะนะคะ องุ่นขึ้นแล้ว มันแตกเดือนนี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ลามขึ้นมาเนี่ย โอ้ย กินผู้เดียวกินบ่หวาดบ่ไหวค่ะพี่น้องนะ ตัดไปแจกเขานะ มื้อนั้นก็เอา งวดนั้นก็เอาไปวัดค่ะ ให้มันดักได้ลูกใหญ่ๆนะคะ พี่น้องนะคะ อยู่ผู้เดียวแบบชิวๆนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ปลูกผักดอกไม้นะคะ ผักอันนี้นะคะ พี่น้อง เห็นไหม ผักมันขึ้นแล้วนะคะ ดอกไม้ขึ้นแล้ว ผักที่ว่าสวนผักเนี่ยนะคะ หญ้าเนี่ยเราสามารถกินได้ เห็นบ่นี่ เห็นไหม ตอนนี้ป้ารู้แล้วว่ากินได้ ป้าจะไม่เด็ดทิ้งเลย อันหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ สามารถกินได้ แล้วก็ใบตีนตุ๊กแกด้วยนะคะ อันนี้ป้าก็เลยสามารถ นั่นก็สตรอเบอรี่ งวดนี้ดกมากพี่น้อง สตรอเบอรี่ป้าดกมากเลย เห็นไหม มีแดดมาแป๊บนึงก็มาอีกแล้วนะคะ นี่เข้ามาในโรงเรือนของป้านะคะ ปลูกมะเขือเทศค่ะพี่น้อง ปลูกมะเขือเทศนะคะ นี่สตรอเบอรี่พี่น้อง ดกเลยปีนี้อะ ป้าใส่วิตามินแล้วก็ฉีดยานะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง ดกๆเลยนะคะ นี่นี่นี่ ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว ปีนี้ได้กินหลายแน่ อยู่ผู้เดียวสบายๆค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ สี่ห้าต้นนะคะ เมื่อเช้าก็มาอันนี้แหละค่ะ ตัดต้นอันนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือผักกะหล่ำปีค่ะพี่น้อง ผักกะหล่ำปีลองดูสิค่ะเนี่ยนะ ลองดูว่าจะเป็นยังไง เพราะปีนี้มันไม่ค่อยร้อนนะคะ ฝนตกตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็โรยผักชีไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นแตงค่ะ เพิ่งเอาลงหั่น เพราะว่าปลูกไว้งวดที่แล้วตายค่ะเนาะ มันหนาวค่ะพี่น้อง เห็นไหม หวัดกินเลย น้ำมูกไหลพี่น้องเอ้ย ยังว่าอยู่เนี่ย เห็นบ่ อยู่เมืองนอกเดี๋ยวโอ้ลำบากพี่น้องเอ้ย นะโรคภูมิแพ้รักษาได้ก็บ่หาย ลำบากกินแต่ยาบัดนี้ นะคะพี่น้องอ่ะว่ากันไปเด้อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวป้ากินข้าวแล้วเดี๋ยวให้เจอกันไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อเออหมามันคือเฮาดีแท้วะ นะคะ เห็นแบบมุมชิวๆของป้าส้มนะคะ พี่น้องร่มอันนี้ก็ซื้อใหม่นะคะนี่ร่มอันนั้นก็พังแล้วอันนี้อย่างดีนะคะ พี่น้องนะคะอันนี้ไข่แน่อยู่ก็ซื้อให้ลูกคือกันค่ะเห็นบ่ นะเราก็ใช้แบบจะหมุนหน้าหมุนหลังได้สบายๆนะคะ เอออ่ะดอกไม้กำลังขึ้นกับพี่น้อง นะกำลังขึ้นนะคะป้าก็ทำความสะอาดหนึ่งอันนี้ต้นได้กินได้นะคะอันนี้ดอกไม้กำลังขึ้นค่ะ นะโอ้ผักอันนี้ นะคะพี่น้องสะระแหน่ กำลังขึ้นงามเลยตอนนี้นะคะ นี่จังซี่ล่ะค่ะ เห็นไหมต้นมะกรูดซื้อมาตัวได้แพงก็ได้ตายหมดค่ะ ก็เลยเอามาไว้ข้างนอก คือเป็นคนที่ปลูกต้นมะกรูดไม่ขึ้นจริงๆนะคะ นี่ก็ผักนะคะ หว่านใส่อันนี้ไว้เพื่อเอารากมันค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็หว่านไว้ตรงนู้นเหมือนกันหว่านไว้ตรงนู้นเหมือนกันนะคะแดดออกมาแล้วค่ะพี่น้องนะเดี๋ยวยังไงก็กินข้าวกันเด้อค่ะเด้อนะเดี๋ยวป้ากินข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากันโอเค เจอกันใหม่ๆเด้อ